หลังจากที่หนุ่มเข็มเพชรพี่ชายของพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องชาย หลังมีดราม่าแบบฉ่ำๆในโลกโซเชียล อีกทั้งเรื่องข่าวล่าสุดที่มิเรียนอาร์เซลการ์ดนักธุรกิจสาวดาวรุ่ง ควงคู่พีเค ออกงานพร้อมเปิดใจ ล่าสุดพี่ชายพีเคได้เปิดใจกับทีมห้องข่าวบันเทิง ถึงสภาพจิตใจของพีเคว่า ได้คุยกับพีเคเมื่อ2 วันที่แล้ว ตอนนี้พีเคสดใสขึ้นมาก ก่อนหน้านี้อาการหนักเป๋แทบเสียคน มาร้องไห้กับตนเป็น100 รอบ ก็ได้ตบหัวดึงสติไปรอบหนึ่ง ดีใจน้องชายคนเดิมกลับมาแล้ว ด้านคุณแม่ทราบข่าวแล้ว แต่ท่านสั่นรองมาก ส่วนตัวปล่อยผ่านคอมเมนต์ด่าในโซเชียล ไม่อ่านเพราะกลัวดิ่ง จะส่งผลกับอาการป่วยที่เป็นอยู่ ส่วนเรื่องสาวคนใหม่ มิเรียน ตนเองเคารพทุกการตัดสินใจของน้องชาย เคยเจอฝ่ายหญิงเมื่อหลายปีที่แล้ว ชมอีกฝ่ายน่ารัก ก่อนจะไหว้ขอโทษแทนน้องชายของตนด้วยกับข่าวดราม่าที่เกิดขึ้น และขอบคุณทุกกำลังใจที่ support ครอบครัวของตน ซึ่งหลังจากที่ พีเค โพสต์ IG Story เอ็มนอโจลีหนุ่มชนทิศเข็มเพชร พี่ชายของ พีเค ก็เคลื่อนไหว Facebook โพสต์ข้อความว่าหนูอยากดังเลยได้ดังสมใจเลยลูกเอ๋ยเจ ขอไม่ยุ่งละคันหัว แต่หลังจากนั้นก็ลบข้อความดังกล่าวออกจาก Facebook ไปแล้ว